เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ยิงหน้าไม้
ให้ลูกกำลังหนีต้องไปเจอที่ฟู
เจ้าจะไปไหนไม่ได้มันก็เช่นกัน
ปล่อยข้านะ
ดึงมันขึ้นมา
เขากำลังมาทางนี้
มันไปได้ไม่ไกลหรอกพจนู เรายังไม่ตายหรอกยิง
วิ่งได้หรือยัง
ได้
ข้าดีใจที่ชิฟูส่งเจ้ามา ข้าเริ่มจะคิดว่าข้าถูกลืมเสียแล้ว บินกลับไปบอกพวกเขาว่า นักรบมังกรตัวจริง กำลังกลับบ้าน
มูลพิสู จัดระเบียบเวร กลางวันและกลางคืน ทางเข้าออก ป้องกันอุบัติเหตุ สนาม การฝึก ระเบียบ กิจกรรมรายปี ผลผลิตที่จะได้ ตัวเลขที่ได้มาเพราะอะไร ข้อมูลการตั้งราคา ประกันชีวิต เพื่อให้เห็นสิ่งของมีค่ามีราคาค่าบำรุงอุปกรณ์ บันทึกการศึกษา คำอธิบายยุคสมัย วันที่และเวลา วิวัฒนาการอยู่ในคาบของมนุษย์แล้วเหนือสวรรค์และบนดินเป็นเซียนเทวดา ข้อมูลที่ต้องแจ้งออกไป บันทึกการจดจำการพัฒนา ระบบระเบียบละเอียด มาตรฐานสมดุลสมบูรณ์แบบมหัศจรรย์ การขยายตัวของชั้นบรรยากาศ ข้อมูลตาฟื้นระบบนิเวศทางธรรมชาติ สิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนา หลักการโดยชอบธรรมเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์แบบถูกต้อง สิ่งที่ผ่านการพิสูจน์ว่าปลอดภัยต่อการปฏิบัติ ข้อมูลป้องกันอันตราย ป้องกันให้ปลอดภัยในอาณาเขตเป็นวงกลม ออกจากจุดยืนรวมถึงในขณะเคลื่อนที่ ข้อมูลการลงทุนบอกไว้การจดจำการพัฒนายุคสมัยวันที่และเวลา การจัดเวร คลังอุปกรณ์ สิ่งของมีค่ามีราคา หลักฐานการจดจำการพัฒนา ข้อมูลการยืนยันตัวตนและมีการตอบสนองจากเครือข่ายแล้วลงทะเบียนซิม คิว อาร์ โค้ดในไลน์ที่ผ่านการพิสูจน์ว่ามีซิมในอุปกรณ์ชิ้นเดียว ใบทะเบียนบ้านในบัตรประชาชน การจดจำการพัฒนาที่มีจำนวนตัวเลข ของเทวดานาจะหลวยใน YouTube ประกอบคำอธิบายวิดีโอแอคชั่นวิสา แล้วหลักฐานแล้วกล้องวงจร และเก็บหลักฐานเพื่อแสดงกับพยานและสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาแล้วหลักการใช้พลัง กฎหมาย สำนวนหลักฐานหัวข้อคดีการคำนวณ วิวัฒนาการ คำอธิบายนิสัยและสันดาน สัญชาตญาณส่วนบุคคล หลักการควบคุมพลัง คำอธิบายการจดจำการพัฒนา ข้อมูลกฎคุมลูกและหลาน ข้อมูลป้องกันอันตราย ข้อมูลที่ต้องสต็อปเอกสารเพื่อลงชื่อ ในตำแหน่ง และเก็บวิดีโอ เกี่ยวกับนักรบในตำนาน ระเบียบ ข้อมูลที่เป็นระบบระเบียบละเอียด และคำอธิบายของหลักการสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนา ผมมีความเชื่อว่าสิ่งที่ดีมีประโยชน์แบบถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดที่มีประโยชน์ต่อจักรวาลรวมคำว่าป้องกันให้ปลอดภัยและบำรุงรักษาและฟื้นพลังสิ่งที่ดีมีประโยชน์แบบถูกต้องอีกขั้นหนึ่ง สิ่งที่ทำแล้วไม่มีโทษสิ่งที่ทำแล้วไม่มีความผิด สิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาและไม่บาป แล้วข้อมูลการลงทุนบอกไว้แล้วยังไม่ตายแล้วจะถือได้ทุกข้อในศีลธรรมแล้วเร่งวิวัฒนาการอยู่ในคาบของมนุษย์แล้วเหนือสวรรค์และบนดินเป็นเซียนเทวดาดีเซมราธรมีจำนง ดีโชคดีเทวดานาจะหลวยการลงทุนบอกไว้ก่อนแค่หนึ่งข้อ แล้วมนุษย์มีจินตนาการในหนังสือการเรียน สัตว์มีสัญชาตญาณ ข้อมูลคู่มือวิทวิธี การสังเกต แล้วยุคสมัย วิวัฒนาการเปลือกและคราบเหนือสวรรค์และบนดินเซียนเทวดา วันที่และเวลา จำนวนเอกสาร การยืนยันตัวตน ใบทะเบียนบ้าน การสื่อสารตัวอักษรประโยคภาษา ภารกิจหรือเคส รูปแบบตัวอย่าง ข้อมูลการลงทุนบอกไว้ รวมถึงธุรกิจฝากขายแล้วค่าธรรมเนียม สิ่งที่มีเห็นก่อนถึงจะเชื่อและการทำงานของโปรแกรมที่ใช้งานได้จริงและแผนที่ที่ดวงจันทร์ และข้อมูลการสังเกตกลางวันและกลางคืนหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงปรับชั้นก่อแสงบาเรีย ข้อมูลระบบ คิว ยู อี เอส ที การพัฒนาขณะเคลื่อนที่และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างสมบูรณ์แบบแผ่นป้ายการจดจำการพัฒนา เอ พี ความมหัศจรรย์แรงดันวิญญาณหรือฮอนโลโปต้านทาน รางวัลล็อกอินประจำวัน วันที่และเวลา ซิงค์ข้อมูลโดยอัตโนมัติ